ลัมเปอร์แต่เวลานี้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว สถานการณ์ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียได้กลับสู่ภาวะปกติหลังฝ่ายต่อต้านนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักได้จัดการชุมนุมใหญ่เป็นเวลา2 วันเพื่อขับไล่นายราซักเนื่องจากเชื่อมั่นว่าเขาพัวพันการทุจริตในบริษัทกองทุนภาครัฐเป็นเงินเกือบ700 ล้านดอลลาร์สหรัฐล่าสุดนายราซักได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนชาวมาเลเซียมีความสมานฉันท์กันต่อไปและตัวเขายืนกรานปฏิเสธลาออกจากตำแหน่งและปฏิเสธการกระทำผิดนอกจากนี้ยังชี้ว่าการชุมนุมในลักษณะดังกล่าวไม่ใช่ช่องทางที่เหมาะสมในการแสดงออกทางความคิดเห็นตามแนวทางประชาธิปไตยขณะที่รองนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้เตือนผู้ชุมนุมว่าอาจเผชิญกับการดำเนินคดีตามกฎหมายฐานจัดการชุมนุมอย่างไม่ถูกต้องด้วยและดูเหมือนว่าการเมืองในมาเลเซียจะยังไม่สงบเมื่อฝ่ายสนับสนุนนายราซักได้นัดชุมนุมใหญ่กันบ้างในวันที่ 10 ตุลาคมนี้โดยบอกว่าจะระดมผู้คนเข้าร่วมเป็นจำนวนนับล้านคน ไปต่อกันที่เมียนมาค่ะที่นั่นได้มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำในอัตราใหม่โดยเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ รัฐบาลเมียนมาได้ประกาศปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหลังเจรจากันมานานหลายเดือนระหว่างผู้ใช้แรงงานกับนายจ้างโดยอัตราค่าแรงใหม่สำหรับการทำงานวันละ 8 ชั่วโมงอยู่ที่ 3,600 จาร์ดหรือประมาณ 100 บาทซึ่งจะครอบคลุมแรงงานทุกภาคส่วนยกเว้นกิจการขนาดเล็กที่มีลูกจ้างไม่ถึง 15 คนโดยอัตราใหม่จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้และรัฐบาลเมียนมาก็หวังว่าจะช่วยกระตุ้นแรงงานในภาคส่วนต่างๆได้นับเป็นการปรับขึ้นค่าแรงครั้งแรกหลังมีการผ่านร่างกฎหมายแรงงานฉบับใหม่เมื่อปี 2556 ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศอย่างไรก็ตามค่าแรงขั้นต่ำอัตราใหม่ยังไม่เป็นไปตามที่แรงงานเมียนมาเรียกร้องซึ่งอยู่ที่ 4,000 จาร์ดหรือราว 110 บาททำให้แรงงานเมียนมายังคงสนใจเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนื่องจากมีค่าแรงสูงกว่าที่วันละ 300 บาท ปิดท้ายอาเซียนนิวส์วันนี้กันที่กัมพูชานะคะชาวกัมพูชาหันมาใส่ใจกับการออกกำลังกายกันมากขึ้นโดยเห็นได้ชัดว่าเวลานี้มีการรวมตัวกันเต้นออกกำลังกายกลางแจ้งกันมาก การเต้นในรูปแบบที่ชาวกัมพูชานิยมก็คือการเต้นที่เรียกว่าซุมบ้าซึ่งเป็นการเต้นผสมผสานกันหลายรูปแบบนะคะทั้งมาเรงเก้ชาลกาเรเก้และฮิปฮอปโดยใช้พื้นที่จังหวะแบบละติน ด้วยจังหวะที่มีทั้งเร็วและช้าทำให้ผู้เต้นมีร่างกายที่ยืดหยุ่นได้ดีและมีรูปร่างที่ดีขึ้นได้ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มกันเต้นซุมบ้าตามสถานที่ต่างๆทั้งในสวนสาธารณะและลานออกกำลังกายหลายแห่งในกรุงพนมเปญโดยเวลาที่นิยมกันก็คือช่วงเย็นหลังเลิกงานทำให้เห็นได้ว่าเวลานี้ชาวกัมพูชาเริ่มหันมาใส่ใจกับสุขภาพกันมากขึ้นและการออกกำลังกายด้วยการเต้นตามสถานที่โล่งแจ้งก็กำลังกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้คนในเมืองหลวงของกัมพูชาไปด้วย สำหรับผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมเต้นซุมบ้าเพื่อออกกำลังกายสามารถเข้าร่วมได้โดยจ่ายค่าเข้าร่วมเพียงคนละ10 บาทซึ่งก็จะได้ร่วมเต้นกันเป็นเวลา3ชั่วโมงโดยหลายคนบอกว่าคุ้มค่าทีเดียวนะคะเพราะจ่ายเงินเพียงนิดหน่อยก็ได้ทั้งความสุขสนุกสนานและมีสุขภาพที่ดีมาพร้อมกันด้วยค่ะ หมดเวลาของ Asean News ในวันนี้แล้วนะคะต้องกล่าวคำว่า Berjumpa lagi ที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ